2แบรนด์เนี่ยเป็นแบรนด์พี่น้องกัน เริ่มจากธุรกิจครอบครัวมาก่อนนะก็คือธุรกิจทำรองเท้าของคุณพ่อนะเมื่อลูกๆเนี่ยได้ต่อยอดกันขึ้นมาเนี่ยก็สามารถที่จะทำตลาดกันขึ้นมาได้นะครับโดยเอารองเท้าเนี่ยนะครับไปเป็นสปอนเซอร์ให้ นักวิ่งนะครับเจสซี่โอเว่นใส่ในตอนนั้นเนี่ยแข่งขันโอลิมปิกแล้วก็ดันชนะโอลิมปิกได้ถึง4เหรียญทองด้วยกันนะครับทำให้แบรนด์รองเท้าก็โด่งดังไปทั่วเช่นเดียวกันนะครับทำให้ต่อยอดการธุรกิจหรือการทำธุรกิจเนี่ยไปได้นะแต่ว่าเมื่อถึงจุดที่ธุรกิจเริ่มเจริญรุ่งเรืองเนี่ยความคิดก็เริ่มแตกแล้วสิครับตรงนี้แหละครับเป็นจุดเริ่มของการแตกแยกหรือว่าการต่อสู้ในความคิดนะที่คุณพี่เนี่ยก็คิดว่าในเมื่อเงินมาแล้วดังแล้วเนี่ยต้องทำของให้เร็วนะ บางทีเราสร้างแบรนด์นะฮะแล้วเราก็นึกถึงคำว่าแรงบันดาลใจแรงบันดาลใจเนี่ยบางครั้งก็มาจากความรู้สึกประทับใจนะครับความรู้สึกมีความสุขหรือว่ารักในสิ่งใดหรือว่าประหลาดใจกับสิ่งใดนะครับแต่มีเรื่องบางอย่างนะครับสร้างแบรนด์ได้จากความขัดแย้งคิดแล้วคลิกไปกับอั๋นชนาสินในวันนี้จะมาพูดถึงการสร้างแบรนด์ยักษ์ใหญ่ที่เริ่มจากการขัดแย้งครับ เวลาเราคิดจะสร้าง Product อะไรบางอย่างเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกประการเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีลู่ทางของมันอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าเส้นทางนั้นจะราบเรียบหรือเป็นเส้นทางที่มีอุปสรรคขวากหนามมาขวางเราอยู่นะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างมีที่มาและที่ไปครับเหมือนกับแบรนด์ดังๆที่เกิดขึ้นในโลกนี้นะครับอย่างเช่น แบรนด์ Adidas แล้วก็ Puma ที่เราได้ยินแล้วก็รู้จักกันมาเป็นเวลานานนะสองแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เราก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นแบรนด์ รองเท้ามาก่อนนะแล้วก็มีการแตกในเรื่องของเสื้อผ้าต่างๆนะเกี่ยวกับกีฬาเกิดขึ้นนะครับแต่คุณทราบไหมครับว่าจริงๆแล้ว2แบรนด์เนี่ยเป็นแบรนด์พี่น้องกันนะมีจุดเริ่มเหมือนกันนะครับเป็นพี่น้องจริงๆเลยก็ว่าได้นะฮะ ทำงานร่วมกันมาก่อนนะครับแต่ด้วยความที่มีความคิดต่างกันนี่เองนะทำให้เส้นทางของแบรนด์ยักษ์ใหญ่2อันนี้ ได้เกิดขึ้นนะครับคุณดูสิครับว่าจริงๆแล้วความขัดแย้งอาจจะทำลายล้างลงนะมีความรู้สึกเหมือนกับการสงครามที่เราขัดแย้งกันเราต้องสู้กันแล้วก็ทำให้ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีความเสียหายหรือว่าย่อยยับลงไปนะครับแต่ความขัดแย้งในธุรกิจเนี่ยกลับกลายเป็นการสร้างความเจริญรุ่งเรืองหรือการ เรียกว่าการแข่งขันนะครับเหมือนการกีฬาได้อย่างหนึ่งเช่นเดียวกันนะเหมือนกับ2แบรนด์นี้ครับสำหรับแบรนด์นี้นะครับเริ่มที่เยอรมันนะแล้วก็เริ่มจากธุรกิจครอบครัวมาก่อนนะก็คือธุรกิจทำรองเท้าของคุณพ่อนะแต่ว่าด้วยการต่อยอดแล้วก็การมองมุมมองใหม่ๆของ ลูกๆเนี่ยก็สามารถที่จะนำแบรนด์เนี่ยมาต่อยอดขึ้นมาได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของการทำงานบนสิ่งที่เริ่มจากสิ่งที่ไม่ใช่เริ่มจากศูนย์นะอันนี้ก็เป็นทักษะที่ดีนะครับเมื่อลูกๆเนี่ยได้ต่อยอดกันขึ้นมาเนี่ยก็สามารถที่จะทำตลาดกันขึ้นมาได้นะครับโดยเอารองเท้าเนี่ยนะครับไปเป็นสปอนเซอร์ให้ นักวิ่งนะครับเจสซี่โอเว่นใส่ในตอนนั้นเนี่ยแข่งขันโอลิมปิกแล้วก็ดันชนะโอลิมปิกได้ถึง4เหรียญทองด้วยกันนะครับทำให้แบรนด์รองเท้าที่นักกีฬาที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกใส่เนี่ยก็โด่งดังไปทั่วเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องสองคนนี้ตอนนั้นยังทำงานร่วมกันอยู่ก็ ส้มหล่นเลยทีเดียวเลยครับก็สามารถที่จะขายสินค้าเนี่ยได้กระจายไปเดือนนึงเป็นพันๆคู่เลยนะฮะ ทำให้ต่อยอดการธุรกิจหรือการทำธุรกิจเนี่ยไปได้นะแต่ว่าเมื่อถึงจุดที่ธุรกิจเริ่มเจริญรุ่งเรืองเนี่ยความคิดก็เริ่มแตกแล้วสิครับตรงนี้แหละครับเป็นจุดเริ่มของการแตกแยกหรือว่าการต่อสู้ในความคิดนะที่คุณพี่เนี่ยก็คิดว่าในเมื่อเงินมาแล้วดังแล้วเนี่ยต้องทำของให้เร็วนะให้ขายได้เป็นวอลลุ่มหรือว่ามีจำนวนเนี่ยมากขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับก็คือไปเน้นเรื่องการผลิตนั่นเองนะครับแต่ส่วนคุณน้องเนี่ยรู้สึกว่าในการที่เราจะสร้างแบรนด์หรือว่าความศรัทธาในแบรนด์อย่างยั่งยืนของลูกค้าเนี่ยจะจำเป็นที่จะต้องมีการสร้างสรรค์แล้วก็มีการพัฒนาคุณภาพนะในรูปแบบต่างๆในเรื่องราวต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบคุณภาพวัตถุดิบต่างๆเพื่อให้แบรนด์อยู่ยาวนานนะครับดังนั้นเนี่ยสองคนก็ทะเลาะกันแล้วสิครับเพราะว่าการทำงานแบบปราณีตหรือว่ามีการทดลองนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยก็จะใช้เวลานานนะครับขัดแย้งกับการผลิตที่อยากจะให้ผลิตเร็วๆเข้านะฮะเพื่อการขายและฉกฉวยการตลาดนะครับซึ่งสองคนนี้มองคนละแบบทำให้เกิดการแตกแยกกันขึ้นครับช่วงนั้นพอดีเลยสงครามโลกเกิดคุณน้องก็จำเป็นที่จะต้องไปเป็นทหารนะคุณพี่ก็เลยจัดการฮุบบริษัทขึ้นมานะครับแล้วก็ดำเนินกิจการตามแนวนโยบายของตนก็คือเร่งผลิตสินค้าเพื่อการขายอย่างเดียวเลยนะครับก็อาจจะไม่ได้เน้นการพัฒนามากนักนะครับก็เน้นการขายเพราะว่าแบรนด์ดังแล้วอยากจะโกยเงินว่างั้นเถอะคุณน้องเนี่ยพอไปอยู่ที่ค่ายทหารไม่นานเนี่ยที่นั่นเขาจำได้ครับว่าอ้าวเป็นเจ้าของบริษัทผลิตรองเท้าชื่อดังนี่ทำไมมาเป็นทหารนะเขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องทำแล้วครับไปผลิตรองเท้าต่อไปก็เลยได้กลับมาที่บริษัทนะครับก็พบว่าพี่ชายก็ได้ฮุบบริษัทเรียบร้อยแล้วนะก็เกิดความบาดหมางแล้วก็ไม่สามารถทำงานร่วมกันได้อีกต่อไปดังนั้นเนี่ย แบรนด์ดัง2แบรนด์ก็เกิดขึ้นทันทีครับส่วนคุณพี่เนี่ยก็ ดำเนินกิจการต่อไปนะครับโดยใช้ชื่อว่า Puma นะครับก็เน้นในเรื่องของการทำ Product แบบรวดเร็วนะครับแล้วก็ เน้นการตลาดเป็นหลักเน้นยอดขายเป็นหลักนะครับธุรกิจก็เจริญรุ่งเรืองเลยสิครับเพราะว่าเน้นการขายและเม็ดเงินณตอนนั้นนะครับแต่ว่าในส่วนของ Adidas เนี่ยก็มาทำในเรื่องของนวัตกรรมมากขึ้นนะครับค่อยๆทำค่อยๆสร้างชื่อกันขึ้นมานะครับจนถึงวันหนึ่งก็เอาไป ทำเรียกว่าคิดค้นนวัตกรรมตัวหนึ่งเป็นรองเท้าสตั๊ดนะที่ปุ่มที่พื้นรองเท้าเนี่ยสามารถที่จะถอดปรับสูงต่ำอะไรก็ได้นะปรับเพื่อที่ให้เกาะบน สนามหญ้าในการเล่นฟุตบอลได้ ดังนั้นเนี่ยนักฟุตบอลก็จะมีความคล่องตัวในการ เล่นในการเลี้ยงลูกในการเบรกในการ หลบหลีกลูกบนสนามนะครับแล้วมิหนำซ้ำนะครับนักกีฬาที่ใส่ รองเท้าของ Adidas ในตอนนั้นก็ดันได้เป็นแชมป์โลกฟุตบอลณปีนั้นด้วยทำให้ Adidas เนี่ยชื่อเสียงดังก้องโลกเลยครับในการสร้างสรรค์ผลงานและหลังจากนั้นก็สร้างผลงานที่เรียกว่านวัตกรรมและคงความเป็น ความคิดแรกของผู้ก่อตั้งเนี่ยอยู่ต่อไปจนถึงปัจจุบันเลยครับเห็นไหมล่ะครับว่าความขัดแย้งก็ไม่ใช่จะเป็นการทำลายล้างอย่างเดียวนะครับเป็นการสร้างสรรค์ได้ด้วยนะครับเมื่อคุณคิดว่าการขัดแย้งนั้นแล้วคุณมั่นใจในสิ่งที่คุณคิดนะคุณดำเนินต่อไปนะครับผมเชื่อเลยว่าในแบรนด์ของคุณที่กำลังจะสร้างขึ้นหรือว่าคุณสร้างแล้วเนี่ยเส้นทางจะสวยงามแล้วก็ข้ามอุปสรรคต่างๆที่คุณกำลังฝ่าอยู่ได้แน่นอนนะครับสำหรับคิดแล้วคลิกไปกับอั๋นชนาสินในคลิปต่อไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรนั้นผมเชื่อครับว่าคุณจะต้องมีสิ่งที่อาจจะไปคลิกความคิดของคุณก็ได้นะครับอย่าลืมติดตามเราต่อไปนะครับแล้วเจอกันครับ หนาวนี้คุณจะใส่เสื้อแบบนี้ หรือจะเป็นแบบนี้หรือจะเป็น two-tone ผ้ากัน UV แบบนี้หรือจะเป็นสไตล์กีฬาสีหวานแบบนี้หรือจะเป็นเสื้อ crop เก๋ไก๋สำหรับคุณผู้หญิงแบบนี้ก็ได้ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับสำหรับหน้าหนาวต้องเตรียมตัวผลิตแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบใดก็ตามนะฮะที่คุณออกแบบเองหรือจะใช้แบบของเรานะครับเนื้อผ้าที่เราเตรียมพร้อมให้คุณแล้วนะครับแม้แต่กระทั่งนวัตกรรมดีๆอย่างกัน UV เราก็มีผ้าแบบนี้ให้คุณแล้วนะครับสำหรับหน้าหนาวคอลเลกชันปีนี้ของคุณครับ